สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil แม้เรื่องราวและตัวละครของหนังชุดเรื่อง Fast and Furious ที่ว่าด้วยตำรวจสายสืบที่แฝงตัวเข้าไปในแก๊งที่ลักขนของเถื่อนข้ามแดน ถึงแม้จะออกทะเลอวกาศตะลุยโลกขนาดไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนในหนังชุดนี้ก็คือ การดาหน้ามาขึ้นจอของรถซิ่งสวยๆ ที่หลายๆคันก็คือรถในตำนานเป็นรถคลาสสิกที่ทำให้เซียนรถเนี่ยตื่นตาตื่นใจทุกครั้งที่ได้เห็น และนี่ก็คือบรรดารถที่นอกจากตัวเองจะมีเรื่องเล่าขานแล้ว ยังเป็นรถในตำนานของหนังชุดนี้ ที่เห็นแล้วนึกถึงขึ้นมาทันที 1970 Dodge Charger จาก The Fast and Furious ปี 2001 เป็นการเริ่มต้นของหนังชุดนี้อย่างแข็งแรงเมื่อได้รถคันนี้มาเป็นรถคันเก่งของโดมินิก ทอเรโตมันมีความแข็งแรงและก็ความแกร่งสมกับอยู่ในหนังรถซิ่ง และยังมีความเป็นอเมริกันในตัวอีกด้วย และรถยี่ห้อนี้ในปีอื่นๆ ก็ถูกนำมาใช้ในภาคต่อมาด้วยนะครับ อาทิเช่น 1969 Dodge Charger Daytona 1968 Dodge Charger Maximus หรือที่หลุดโลกในภาคที่ 8 Dodge Ice Charger กับ 1968 Dodge Charger เครื่อง V8 Dodge Charger SRT Hellcat 1970 Dodge Charger Tantrum 1970 Dodge Charger RT จนถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของหนังชุดนี้ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าคนขับเนี่ยจะเป็นใครก็ตาม แต่คันที่แฟนๆ จดจำได้มากที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ในภาคแรก โดยเฉพาะในฉากซิ่งตอนท้ายนะครับ และจะว่าไปตัวรถก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้ดอมเนี่ยเป็นผู้ร้ายที่ดูไม่เหมือนผู้ร้ายนะครับ เมื่อมีความเป็นฮีโร่ในตัวสูงอย่างที่เห็น คันต่อมานะครับ เป็น Mitsubishi Eclipse GT 1995 จาก The Fast and Furious ปี 2001 เป็นรถที่โดดเด่นแล้วบอกว่าชีวิตวัยรุ่นนักซิ่งในยุค 90 เนี่ยมันโฉบเฉี่ยวขนาดไหน และรถคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่แนะนำจักรวาล Fast and Furious ไปพร้อมๆกันตั้งแต่เริ่มด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถในตำนานของ Fast and Furious เลยทีเดียว แล้วยังเป็นรถคันแรกที่ไบรอันโอคอนเนอร์เนี่ยใช้แข่งบนท้องถนนด้วยนะครับ นี่คือหนึ่งในรถระดับตำนานของหนัง ยิ่งเป็นรถที่ถูกใช้งานจริงๆในช่วงที่หนังออกฉายแล้วด้วย มันก็ยิ่งทำให้มีอิทธิพลต่อคนดู และถือว่าเป็นรถที่ไร้กาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ต่อให้ตัวเอกของเรื่องเนี่ยจะใช้รถมาหลายคันแล้ว แต่เจ้า Mitsubishi Eclipse GT สีเขียวสดนี้คือรถคันแรกที่รู้สึกเตะตาจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อตามมาด้วยฉากซิ่ง 10 วินาที และเปลวเพลิงที่พวยพุ่งออกมาจากท่อไอเสียยามปุ่มไนตรัสถูกกดนี่คือรถอีกคันหนึ่งที่เป็นตำนาน และคันต่อมานะครับ 1994 Toyota Supra MK4 ที่โผล่ออกมาใน Fast and Furious ปี 2001 ดอมเนี่ยมี Dodge Charger ไบรอันก็มี Toyota Supra สีส้มจี๊ดนี่แหละครับ เป็นตัวประกอบในฉากแข่ง Death Race ตอนท้าย ทั้งคู่ก็เหยียบความเร็วสูงสุด ก่อนที่จะพุ่งตัดหน้าขบวนรถไฟ และ Dodge Charger ของดอมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ ไบรอันเลยยกซูพราสีแสบนี้ให้ดอมไป และก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ไม่มีวันลบเลือนของทั้งคู่ โดยรถคันนี้เนี่ยอยู่ในหนังภาคแรกนะครับและยังถูกนำมาแต่งแล้วใช้ในฉากซึ่งเปิดเรื่องในภาคที่ 2 อีกด้วย โดยตัวละครที่ขับเนี่ยชื่อ Slapjack แต่หนนี้เนี่ยไม่ได้โดดเด่นอย่างที่เป็นในครั้งแรก และใน Fast 9 ตัวละครอย่างฮานนะครับก็ได้นำเอา Toyota GR Supra นี้เนี่ยมาใช้อีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นรุ่นปี 2021 และคันต่อมานะครับก็เป็น Nissan Skyline GTR ปี 999 หรือ R34 จาก Fast and Furious ภาค 2 ในปี 2003 รถคันเก่งในภาคที่ 2 ของไบรอันโอคอนเนอร์ที่กลับมารับบทเดิมเพียงลำพังปราศจากวินดีเซลใช้ในฉากซึ่งเปิดเรื่องนะครับซึ่งจบตรงการใช้ไนตรัสพุ่งเข้าสะพานที่เปิดออกซึ่งไบรอันเนี่ยไม่ได้ขับข้ามสะพานอย่างเดียวแต่ยังขับข้ามรถโตโยต้าซูพราของคู่แข่งต่างหากเป็นการย้ำถึงทักษะและความสามารถของคนขับเลยนะครับถึงแม้ในหนังภาคหลังๆมานี้เนี่ยฉากแบบนี้คือฉากซิ่งสามัญแต่ตอนนั้นนี้คือฉากสตันท์ที่เจ๋งๆที่โชว์ทั้งศักยภาพของคนขับและรถไปพร้อมๆกันโดยรุ่นนี้เนี่ยยังกลับมาให้เห็นนี้หลายครั้งนะครับในภาคที่ 5 1971 Nissan Skyline 2000 GTR ซึ่งเป็นรถคันแรกที่ติดตรา GTR และประสบความสำเร็จในสนามแข่งเป็นอย่างดีในต้นยุค 70 เลยนะครับ และคันต่อมานะครับเป็น Mitsubishi Lancer Evo 7 จาก Fast 2 ปี 2003 ในภาคที่ 2 นี้นะครับไบรอันยังมีรถซิ่งอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถแต่งจากแดนอาทิอุทัยแถมเป็นรถที่ใครๆก็อยากจะเป็นเจ้าของในตอนนั้นด้วยใครที่ได้ชมภาคที่ 2 แล้วเนี่ยก็ยากที่จะลืมฉากซิ่งบนฟรีเวย์ของไมอามี่ที่ไบรอันเนี่ยหมุนรถ 180 องศาแล้วก็หันมาขับถอยหลังเผชิญหน้ากับเพื่อนยกนิ้วแสดงสัญลักษณ์บางอย่างพร้อมพูดยั่วโมโหโรมันเพียสของไทลิสกิฟสันซึ่งเป็นการไขศักยภาพของรถในหนังเต็มๆเลยนะครับเพราะเจ้าตัว Mitsubishi Lancer Evo 7 นั้นเนี่ยได้ชื่ออยู่แล้วว่าเป็นรถที่ควบคุมได้ง่าย และตัวต่อมานะครับ 2001 Honda S 2000 จาก Fast 2 ปี 2003 ถึงแม้จะไม่ใช่รถของตัวเองนะครับ แต่ด้วยสีสันที่สะดุดตาเหนือกว่ารถคันไหนๆ ในฉากเปิดเรื่องของหนัง และการที่คนขับเนี่ยก็คือซูกี้ที่รับบทโดยนางแบบสาวเดวอนอากิ ซึ่งทั้งภาพลักษณ์ของเธอและการแต่งรถเข้าด้วยกันอย่างเหมาะเจาะลงตัวทำให้รถคันนี้เนี่ยไม่มีใครสามารถลืมลงได้นะครับ กระทั่งในยามซิ่งที่ซูกี้เนี่ยต้องพารถสีชมพูคันนี้ของเธอโชว์ skill ดวลกับหนุ่มๆ และเมื่อเธอกดปุ่มไนตรัสให้ตายเถอะเปลวเพลิงจากท่อไอเสียก็ยังเป็นสีชมพูนะครับ และที่หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ในหนังภาคแรกเนี่ยจอห์นนี่ทรานตัวละครของริยูนก็ใช้ Honda S 2000 เช่นกันนะครับ และคันต่อมานะครับ Nissan Fairlady Z หรือ C33 จาก Fast ปี 2006 และหนังในภาคที่ 3 นี้นะครับ รถที่เตะตาหนนี้กลับกลายเป็นของวายร้าย และเมื่อเรื่องราวเกิดขึ้นไกลถึงญี่ปุ่นนะครับ มันก็ต้องเป็นรถของเจ้าถิ่น ซึ่งตัวร้ายก็คือราชา drift หรือที่เรียกกันว่า DK และเขาเนี่ยแหละครับที่ใช้นิสสัน C33 สอนมวยตัวเอกของหนังอย่างชอนเบสวิลที่เล่นโดยลูคัสแบ็กซึ่งไม่ประสีประสาอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่อง drift รถ โดยการ drift นิ่ง ๆ ในอาคารชั้นจอดรถที่มีหลายชั้นกลางกรุงโตเกียว และคันต่อมานะครับ 1967 Ford Mustang Fastback จาก Fast and Furious ปี 2006 ด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะพูดว่าเป็นรถแต่งแบบแฟรงเกนสไตน์ที่สุดของหนังชุดนี้เลยก็ได้นะครับ เมื่อชอนกับฮานของซุงกังเนี่ยเอาตัวถัง Ford Mustang Fastback 1967 ที่พ่อฝ่ายแรกยกให้มาใส่เครื่องของ Nissan Silvia ซึ่งเป็นเครื่อง GTR 2.6 ลิตร RB6 6 สูบ อันเลื่องชื่อของนิสสันที่เห็นในฉากแรก ๆ เข้าไปนะครับ ซึ่งมีนัยยะแสดงถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมตะวันออกกับตะวันตก ตัวถังรถแบบอเมริกันกับเครื่องแบบญี่ปุ่น เพื่อเอารถที่เน้นพลังแบบอเมริกันไปซิ่งด้วยการ drift แบบญี่ปุ่น และท้ายที่สุดแล้วด้วยการทำงานอย่างหนัก พวกเขาก็ได้เอาชนะราชา drift ได้สำเร็จนะครับ และตัวต่อมานะครับ Wheel Size Mazda RX-7 Fortune จาก Fast and Furious ปี 2006 Mazda FD RX-7 เนี่ยเป็นรถอีกรุ่นนะครับที่ปรากฏให้เห็นบ่อยๆในหนังชุดนี้ แต่คันที่น่าจับตาที่สุดก็คือคันที่ฮานใช้ในหนังภาคที่ 3 ซึ่งเป็นหนังที่ผู้ชมอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่กลับมีรถแต่งเจ๋งๆในตำนานมากมายที่สุดก็ว่าได้นะครับ แล้วรถคันนี้นะครับก็เป็นผลงานการโมของ Wheel Size บริษัทญี่ปุ่น ที่ยังดูแลรถ S2000 ของซูกี้ในภาคก่อนนี้อีกด้วยนะครับ แม้จุดจบของรถสีดำส้มคันนี้จะไม่ได้สวยงามนัก แต่ก็เป็นรถที่แฟนๆรักของตัวละครที่พวกเขารักอีกคนหนึ่งด้วยเช่นกัน และคันต่อมานะครับ 1987 Buick Lincoln GNX จาก Fast and Furious ปี 2009 เมื่อเป็นหนังชุดนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่รถในตำนานหรือรถที่มีความสำคัญอะไรบางอย่าง มันก็ต้องเป็นรถที่มีไม่เยอะอย่าง 1987 Buick Lincoln GNX ที่หายากโคตรๆ นี่คือรถ Buick Turbo รุ่นสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยดอมใช้ขับไปขโมยน้ำมันจากรถขนน้ำมัน ว่ากันว่ารถรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ถูกผลิตมาน้อยอย่างที่คิดนะครับ แต่มีมากเกินพันคัน และไม่มีคันไหนที่เสียหายจากการปรากฏตัวในหนัง เพราะที่เห็นเนี่ยเป็นการนำรถ Grand National มาดัดแปลง โดยต้องสละชีพไปทั้งหมด 7 คัน เพื่อความบันเทิงของผู้ชม และคันต่อมานะครับ 1966 Chevrolet Corvette Grand Sport Stingray จาก Fast 2011 นะครับ เป็นหนึ่งในฉากสุดมันเมื่อไบรอันกับดอมเนี่ยขโมยรถจากรถไฟขนสินค้า ที่ดอมเนี่ยซิ่งเชฟโรเลตจากตู้รถไฟมาช่วยไบรอันนะครับที่ติดบนซ่ารถที่โดนรถไฟลากไป ให้ทันก่อนกระแทกกับเสาสะพานแล้วดอมก็ขับรถพุ่งจากหน้าผานะครับไปสู่แม่น้ำเบื้องล่าง เล่นเอาเซียนรถทั้งหลายเนี่ยมีเสียดายกันไปตามๆกันนะครับที่ต้องเห็นรถคลาสสิกขนาดนี้จมหายไปกับสายน้ำและมันก็ทำให้ฉากนี้เป็นที่น่าจดจำส่วนตัวรถก็กลายเป็นหนึ่งในความทรงจำของหนังนะครับแต่ที่สำคัญก็อย่าไปเสียดายเลยนะครับเพราะว่ารถที่เห็นในหนังนี้เนี่ยเป็นตัวเลียนแบบเท่านั้น รุ่นนี้ก็ยังมีให้เห็นในหลายๆครั้งนะครับที่เด่นๆแล้วก็ในภาคที่ 8 ที่เลตตี้ขับ 1966 Corvette Stingray Coupe สีแดงสดไปตามท้องถนนในนิวยอร์กและคันต่อมาเป็นกูคา LAPV จาก Fast ปี 2011 นะครับ เมื่อเป็นรถของตัวละครแชมป์ WWE 10 สมัยอย่างเดเวนจอห์นสัน แม้จะเป็นหนังซิ่งรถบนท้องถนน จะให้เขาอยู่หลังพวงมาลัยรถซิ่งแบบญี่ปุ่นก็ไม่น่าจะใช่ และได้คำตอบก็คือเจ้ากูคาคันนี้แหละครับ เจ้าของเครื่องยนต์ V8 และน้ำหนัก 7,500 กิโลกรัม ที่ดูๆไปแล้วคล้ายรถติดอาวุธมากกว่ารถใช้งานทั่วไป แม้จะเห็นในหนังไม่นานกับฉากซิ่งในท้องถนนของกรุงริโอ แต่พอเห็นแล้วก็จำไม่ลืมกันเลยทีเดียวนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ เป็นรถปี 1970 Ford Escort RS 1600 จาก Fast and Furious ปี 2013 เป็นหนึ่งในรถคลาสสิกที่ปรากฏตัวในหนังชุดนี้อีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยที่ทำมาเพื่อขายในตลาดยุโรปช่วงปลายปี 1960 ถึงกลางยุค 1970 และเป็นรถที่ถูกนำมาใช้งานทั่วไปมากกว่าจะถูกนำมาแต่งเป็นรถซิ่ง โดยในหนังเจ้าคูเป้คันนี้เนี่ยอาจจะมีบทบาทเพียงช่วงสั้นๆนะครับ แต่ไบรอันก็ใช้มันสู้กับรถถังได้อย่างถึงใจ โดยเฉพาะเมื่อรถที่แรงกว่าอย่าง Ford Mustang และ Dodge Charger Daytona ไปต่อไม่สำเร็จ แต่ Escort กลับรอดมาได้แบบมีรอยขีดข่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ ภาพจากหนังของรถคันนี้เนี่ยยังกลายมาเป็นหนึ่งในภาพที่ถูกใช้โปรโมทในวงกว้างอีกด้วย และคันต่อไปนะครับ Lykan Hypersport จาก Fast and Furious ภาคที่ 7 ปี 2015 รถที่มีราคา 3.4 ล้านเหรียญสหรัฐ ตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ ใช้เครื่องเทอร์โบคู่ ลูกสูบแนวนอนจาก Porsche ที่เร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง ได้ภายในเวลา 2.8 วินาที ความเร็วสูงสุด 245 ไมล์ต่อชั่วโมง มีแค่ 7 คันในโลก และหนึ่งในนั้นถูกวินดีเซลซื้อเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และถูกนำออกมาใช้งานอย่างคุ้มค่าเมื่อมาอยู่ในฉากที่ลุ้นระทึกที่สุดฉากหนึ่งของหนังชุดนี้ โดยดอมกับไบรอันต้องไปฉกรถคันนี้จากหนึ่งในตึกที่สูงที่สุดในดูไบ แล้วชิ่งหนีกระสุนจากตึกหนึ่งไปสู่อีกตึกหนึ่งด้วยความเร็วที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้หล่นสู่พื้นล่าง และคันต่อไปนะครับ Jaguar F-Type จาก Fast and Furious ภาค 7 ในปี 2015 ตัวร้ายของหนังเรื่องที่ 7 เดดการ์ดชอหลังทำลายโรงพยาบาลแล้วเขาก็เดินทางไปเยี่ยมน้องชายของเขาที่อยู่ในอาการโคม่า เดดการ์ดชอก็ได้เดินมาขึ้นจากัว F-Type สีขาวสวย ซึ่งเป็นการสานต่อความสำเร็จที่จากัวได้รับจากรุ่น E-Type ในยุค 1970 ซึ่งสโลแกนที่ใช้โปรโมทรุ่นนี้ก็คือ Good to be bad โดยนอกจากจากัว F-Type แล้วชอยังใช้รถ Maserati G-Big และ Aston Martin DB9 อีกด้วย ส่วนในหนัง Hobbs and Shaw หนังแยกของเขา เขาใช้ McLaren 720S สีฟ้าในปี 2018 นอกจากนี้ยังมีรถอีกหลายยี่ห้อหลายรุ่นหลายแบบที่ถูกใช้ในหนังชุดนี้ โดยในภาคหลังๆนี้มักจะใช้รถที่เคยเห็นจากภาคก่อนหน้านี้ แต่ว่าเกิดมาคนละปี หรือมีการโมแต่งให้มีประสิทธิภาพต่างไปจากเดิม หรือเข้ากับการใช้งานในหนัง ซึ่งที่เด่นๆและน่าสนใจก็จะมี Dodge Challenger RT ที่โรมันใช้ในฉากแข่งรถบนถนน และ 1969 Chevrolet Camaro Yenko SYC ซึ่งไบรอันได้มาจากการแข่งรถซิ่งก่อนขับพุ่งชนเรือยอชต์หรูในตอนท้ายของหนังภาคที่ 2 โดยรถที่เห็นในหนังนั้นเป็นรถทำเลียนแบบนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถสะสมที่หายากที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง ส่วนรถที่ชนเลตตี้แฟนของดอมใน Fast and Furious เป็น 1972 Ford Gran Torino Sport สีเขียว และในตอนท้ายของภาคที่ 5 ดอมกับไบรอันมาแข่งรถกันอีกครั้ง ดอมใช้ Dodge Challenger SRT8 ปี 2009 ขณะที่ในฉากเปิดเรื่องรถที่ดอมกับไบรอันขโมยยังมี 1965 Ford GT40 ที่เมียน้องสาวของดอมฉกไปอีกคันหนึ่งที่ดูเตะตา และที่ลืมไม่ได้เลยคือ Koenigsegg CCXR ที่โรมันซื้อมาใช้แล้วเอามาอวดเท็ดตัวละครของลูดาคริสที่ไม่ต้องรอกันนานเพราะช่วงต้นเรื่องของ Fast and Furious ภาคที่ 6 เทคก็ขับ Ferrari FXX ซึ่งเขาซื้อด้วยเงินที่ได้รับในตอนท้ายของภาคที่ 5 มาอวดเพื่อนๆด้วยเหมือนกัน ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ Flip Car รถที่ไม่ต่างไปจากอาวุธสังหารของตัวร้ายในภาคนี้ และเมื่อแลปตี้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของหนังชุดนี้อีกหน เธอกลับมาด้วยรถ 1971 Jensen Interceptor และในอีกฉากหนึ่งของหนัง เธอกับดอมใช้รถ 1970 Plymouth Barracuda สีดำ ส่วนรถที่โรมันใช้ดิ่งพสุธาลงมาจะเป็นรถแต่ง 1967 Camaro C28 และในฉากแข่งรถต้นเรื่องของภาคที่ 8 ดอมใช้ 1965 Ford Freelance ซึ่งเจ้าตัวบอกว่านี่คือรถที่เร็วที่สุดในคิวบา และในหนังเรื่องเดียวกันนี้เราจะได้เห็นโรมันขับรถหรูอย่าง Bentley GT BR9 Coupe บนท้องถนนในนิวยอร์ก แล้วในฉากซิ่งบนพื้นน้ำแข็งโรมันจะอยู่หลังพวงมาลัยของ Lamborghini สีส้ม และปิดท้ายภาคที่ 9 ด้วย Noble M600 ซึ่งตัวละครของเฮเลน มิเรนนั่งไปกับทอเรโต้ของดีเซล และปอนแท็กเวียโรที่แต่งจนได้ไปทะลุอวกาศ และทั้งหมดนี้ก็เป็นรถในตำนานของจักรวาล Fast and Furious นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับ